ทำไงพี่ พี่นุต้องไปประชุม ทำไงพี่ไปประชุม พี่นุซื้อบัตรไปซื้อไปสามใบใบหนึ่งของพิษณุอีกสองใบหาคนไปเข้าประชุมให้คนอื่นพูดให้เราไม่ต้องพูดพูดแล้วไม่ work เลย คุณครับผมทำทุกอย่างที่ upline บอกให้ทำ ผมไม่เคยมีข้อแม้ไม่เคยบอกว่าไม่ว่าง ไม่ว่างมึงก็หาเวลาสิวะ มึงจะเอาเงินไม่ใช่เหรอ บอกเผื่อมึงด้วย พูดกับ downline ตัวเองนั่งอยู่ในห้องนี้ คุณครับผมไม่เคยทำให้ upline ผมระคายเคืองดวงใจแม้แต่นิดเดียว จนท้ายที่สุด upline ผมก็เลิกไป เพราะผมเข้าประชุมผมชวนเพื่อนวิศวะไปได้อีกสองคนนะในงานนั้นคุณหมอวัชราตอนนั้นเป็นมรกตพูดเป็นคนแรกผมฟังอยู่ท้ายห้องโอ้โหตื่นเต้นเห็นภาพความสำเร็จโอ้โหคุณหมอมีชีวิตที่ดีขึ้นโอ้โหยอดเยี่ยมมากพอคุณหมอพูดเสร็จปั๊บคนที่สองสาวโรงงานครับเป็นมรกตกำลังก้าวสู่เพชรคุณอัมพรวันทองเป็นผู้ปราศัยประจำคนที่สองจบการศึกษาป สี่ ป ห้า ป หก ประมาณป หก มาเป็นสาวโรงงานสมุทรปราการเงินเดือนวันละสี่สิบห้าบาทแล้วมาเป็นสาวเสริมสวยแล้วมีลูกค้าเป็นสปอนเซอร์แล้วทำจนเป็นมรกตรายได้ตอนนั้นประมาณปีสามสาม สามสี่ ห้าหมื่นทองบาทละสี่พัน หัวหน้าผมมาเงินเดือนสองหมื่นกว่าผู้จัดการสามหมื่นกว่าขับรถมือสองอยู่เลยเป็นมรกตตอนนั้นห้าหมื่นผมดู ฮะ จบปหกรายได้ห้าหมื่น กูจบวิศวะ เจ็ดพันห้า กูเรียนเยอะไปเปล่าวันเนี้ย กูไม่น่าไปเรียนเยอะเลย นั่งฟังตื่นเต้นโอ้โหชีวิตแบบนี้ ทีนี้ผมก็มี downline นั่งสองคนผมก็ประกบดิ คว้าเลยกลัวมันกลับล็อก เนี่ย upline ก็ดูอย่าเพิ่งกลับนะมึงอย่าเหยียบเท้าไป ผมก็นั่งล้อมเดี๋ยวคอยสะกิดเพื่อนเยี่ยมสุดยอดเลยนะเพื่อนโหดูหมอทำได้โหสาวโรงงานทำได้สุดยอด พอจบประชุมปั๊บนะ เราก็จะล้อม downline ใช่ไหมล้อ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 มผู้มุ่งหวังผมคนหนึ่งผู้มุ่งหวังสองคนล้อมมัน แม่มันกลับล้อม เป็นไงดีไหมเพื่อนดีไหม พิษณุ บอกเลยนะคุณจะมีเพื่อนแบบผม พิษณุกูสงสัยมากเลยว่ะเฮ้ยเคลียร์เลยเคลียร์เลยสงสัยถามได้ตรงไหนวะสงสัยตรงไหน พวกมึงอ่ะก็เอาแต่คนสำเร็จมาพูดอ่ะ คนแอมเวย์ไม่ใช่มีเฉพาะสำเร็จ ทำไมไม่เอาคนล้มเหลวมาพูดบ้างอ่ะ โอ้โห ผมเนี่ยนะแทบเจ้าเข้าเลยอ่ะ มึงต้องเคลียร์กับกูเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องกลับหอพัก อัดแม่งตรงเนี้ย มึงต้องจบมึงต้องเคลียร์เลย ผมเรียนถามท่านครับท่านครับตอนเรียนหนังสือเนี่ยเคยลอกการบ้านเพื่อนไหม การลอกการบ้านเพื่อนนี่ไม่ได้สื่อว่าเราโง่นะครับสื่อว่าเราขี้เกียจทำถูกไหม เราแค่ขี้เกียจแต่ไม่ได้โง่ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกลอกเราจึงเลือกลอกคนที่สอบได้หรือสอบตกครับ สอบได้ เราก็เลือกลอกคนที่สอบได้เพื่อเราอย่างน้อยที่สุดเราจะผ่านในวิชานั้นถูกต้องไหมครับก็ถูกต้อง ไอ้ไส้ติ่ง เขาอยากให้เราสำเร็จเขาก็เชิญคนสำเร็จมาพูดมึงจะไปฟังคนล้มเหลวหาอะไร มึงฟังคนล้มเหลวแล้วชีวิตมึงจะดีขึ้นเหรอมึงจบวิศวะซะเปล่ามึงรู้คิดไม่เป็น มึงเคยลอกการบ้านคนสอบตกเหรอมึงก็ลอกคนสอบได้ แล้วเวลามึงฟังความสำเร็จแล้วก็ดูตัวอย่างคนสำเร็จมึงจะยอมซื้อบัตรเสียเงินมาฟังคนล้มเหลวทำไม ช่างมันเลยในห้องประชุม แม่งตายเป็นทางทาง เลือดอาบกระเซ็น ถูกต้องไหมครับคุณครับคุณเป็นพ่อเป็นแม่คนเรามีลูกเนี่ยเราให้ลูกคบกับใครครับ ก็คบกับเด็กที่เรียนเก่งๆถูกไหมเราจะบอกลูกเราคบลูกกลุ่มนี้แม่เช็คละโง่ทั้งฝูงเลย ลูกคบแม่งเลย กลับบ้านมันจำแม่งไม่ได้เลยทีเนี้ย เราก็ให้ลูกเราคบคนเรียนเก่งๆถูกไหมครับ เราก็ต้องฟังคนสำเร็จถูกไหมครับจะไปฟังคนล้มเหลวทำไมคุณครับฟังมาทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบนาทีผมบอกข้อหนึ่งนะ คุณจะประสบอะไรในธุรกิจนี้นะครับอย่าฟังคนล้มเหลวเด็ดขาด ผมไม่เคยฟังคนล้มเหลวจะฟังทำไม ฟังแล้วมันชีวิตดีขึ้นเหรอ แล้วฟังคนสำเร็จครับ แล้วผมไม่ฟังของวิจารณ์ด้วย ใครๆก็วิจารณ์กันได้มีปากก็สักแต่พูดแต่ผมฟังคนสำเร็จผมฟังอย่างพี่นภาวรรณผมฟังอย่างเพชรพรชัยผมฟังอย่างคนประสบในระดับเพชรและสูงขึ้นไประดับมรกตทั้งหลายคนที่สำเร็จในแอมเวย์ผมไม่ฟังคนอื่น พิษณุไม่ได้นะเราก็ต้องฟังหลายๆด้านฟัง อะไรหลายๆด้าน กูคิดเองเป็นเรื่องลบๆอ่ะ กูต้องไปฟังมันทำไมเรื่องลบกูก็คิดได้ คุณครับคุณรู้ไหมเรื่องลบๆในสมองเราเนี่ยสามารถอยู่ได้จนตายไม่ต้องเพิ่มด้วยซ้ำไป ไอ้เรื่องลบๆในหัวเนี่ย เขาบอกว่าการที่คนเรานะครับจะทำลายคนเนี่ยใช้คำคำเดียว แต่ถ้าจะสร้างคนเนี่ยต้องใช้คำเป็นหมื่นเป็นแสนคำดังนั้นไอ้เป็นหมื่นเป็นแสนคำเราต้องฟังจากคนสำเร็จครับ อ่านหนังสือมาหลายๆเล่มเขาบอกแล้วครับว่าชีวิตของเราสิ่งสำคัญคือต้องมีโค้ช คุณจะเป็นจะต้องมีโค้ชมีที่ปรึกษา แต่คนทำงานประจำใครจะเป็นโค้ชให้ครับนักแสดงเขามีผู้จัดการส่วนตัวนักกีฬามีผู้จัดการส่วนตัวเราทำงานประจำใครจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เราไอ้ผู้จัดการก็ยังเอาตัวมันไม่รอดอยู่เลย แต่ในธุรกิจแอมเวย์คุณจะมี upline สูงขึ้นไปเป็นโค้ชที่คอยช่วยเราว่าทำอย่างไรคุณจะประสบความสำเร็จดังนั้นคุณจะต้องจับมือ upline เอาไว้อย่าปล่อยมือ upline แล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ